สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องพรชัยสตอรี่ วันนี้ เราก็ได้มาสั่งซื้อกางเกง ขาสั้นเป็นผ้าสำลีนะครับ2ตัวซึ่งสั่งขนาดนั้นเป็นวันที่5เดือน5นะครับ เขาก็จะมีการเล่นรายการ แต่อันนี้คือราคามันขึ้นมาแล้วนะครับ นั้นราคา56 บาทนะครับ สั่งไปก็ประมาณ 4-5 วันนะครับนี่ครับ จาก Shopee นะครับก็มาแล้วครับอันนี้ถึงวันที่9นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่าเนื้อผ้าจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นไซส์ คือสั่งไซส์ XL มานะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะครับ ครับนี่ครับสั่งมา2สีนะครับ คือสีเทา อันนี้จะเป็นเทาอ่อนแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหมครับใส่เทาอ่อนแล้วก็อันนี้เป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินออกดำๆอะครับกรมท่าสีกรมท่าครับอันนี้ นี่ครับ ครับนี่ครับ สั่ง XL มาโอ้ตัวใหญ่มากครับ ตอนแรกยังตัดสินใจว่าจะเอา XL หรือจะเอาเบอร์ L ดี ก็เลยตัดสินใจกลัวมันเล็กจะใส่ไม่ได้ก็เลยใส่ XL นี่ครับอันนี้ก็เป็นผ้าสำลีนะครับแต่ก็ เนื้อผ้าก็หนาดีนะ มีกระเป๋าหลังครับ มีกระเป๋าหลังแล้วก็มีกระเป๋าหน้าสองข้าง เดี๋ยวดูล้วงดูว่าลึกไหม ก็ลึกอยู่ครับ เนื้อผ้าก็ดีนะครับเนี่ยครับราคา56 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเชือกดึงอันนี้จะเป็นยางยืดนะครับ ก็หนาดีนะครับอันนี้เป็นตัวที่สองคือเป็น สีกรมท่าเป็นผ้าสำลีเหมือนกันซื้อมาสั่งมา2ตัวคือเขากำหนดไว้ว่าให้แค่2ตัว ความยาวก็ ยาวอยู่ครับรู้สึกจะตัวใหญ่อยู่ ตอนแรกแม่บ้านว่าจะมาใส่ สงสัยจะตกเป็นของพ่อบ้านหมด เดี๋ยวก็มาดูนะครับ เนื้อผ้าใช้ได้ครับนี่ครับ กระเป๋าสองข้างลึกดีใส่ดี ผ้าหนา ไม่เคยสั่งซื้อนะครับนี่ก็ลองดูว่า จะดีไหม แต่คุณภาพก็โอเคนะครับแต่ตอนนี้จากเมื่อก่อนนี้มันเล่นรายการอยู่56 บาท ในเวลานี้ก็เป็น85 บาทแล้วนะครับ แล้วเขา 5.5 เนี่ยก็วันที่5เดือน5คือเขากำหนดไว้ให้แค่สั่งได้แค่2ตัวแล้วก็ฟรีค่าส่ง ครับ ครับสำหรับรีวิว กางเกงขาสั้นนะครับผ้าสำลีไซส์ XL ซึ่งสั่งมา2ตัวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สรุปว่าเนื้อผ้าก็ดีสมกับราคานะครับแต่ว่าตัวมันใหญ่ไปหน่อยน่าจะสั่งไซส์ L ก็น่าจะพอดี ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ เผื่อมีสั่งซื้อของอะไรมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรบ้างดีหรือไม่ดีแล้วก็จะมาพิจารณากันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ